เงินเดือน 30,000 หักลบภาระจำเป็นเหลือ 16,000 เป็นหนี้บัตรเครดิต 70,000 จ่ายขั้นต่ำมาตลอดมีทางออกบ้างไหมครับ วิธีแก้ครับ 1 ฮะ หยุดรูดบัตรเครดิตเพิ่ม นะฮะหยุดรูดบัตรเครดิตเพิ่ม 2 หยุดจ่ายขั้นต่ำแล้วเพิ่มเงินลงไปอีกสักเล็กสักน้อยเท่าที่ไหว นะฮะอย่างเช่น 70,000 บาทเนี่ยขั้นต่ำตอนนี้ก็คือ 3,500 เพราะว่ามัน 5% ถูกไหม เราก็อาจจะกั้นใจหน่อยใส่ไป 5,000 นะฮะถ้าเราเหลือเดือนละเท่านี้จริงๆนะ ฮะอาจจะใส่เดือนละ 5,000 เดือนละ 6,000 โอเคไหมฮะเพราะว่าค่างวดที่เราจ่ายตามปกติมันจะไปจ่ายดอกเบี้ยส่วนหนึ่งตัดต้นส่วนหนึ่ง ส่วนที่เราจ่ายเกินเข้าไปมันก็จะไปตัดต้นตรงๆทำให้ต้นลดลงเร็วขึ้น พอต้นลดลงเร็วขึ้นดอกเบี้ยจ่ายของเดือนถัดไปมันก็เล็กลงด้วยนะครับแต่หัวใจคุณต้องหยุดรูดบัตรก่อน ถ้าคุณจ่ายขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องหยุดรูดบัตรได้แล้วหยุดความอยากของตัวเองไว้สักนิดนึงนะฮะ หยุด ใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตแล้วโปะเพิ่มจากขั้นต่ำ นะฮะแบบนี้แป๊บเดียวก็หมดครับ นะฮะแต่จ่ายขั้นต่ำอยู่และยังไม่หยุดใช้บัตรไม่จบ นะฮะไม่จบ นะครับ